านหน่อยพอนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาจะเค็มอยู่แล้วนะจ๊ะ ผักของเราก็สุกแล้ว เดี๋ยวพี่พิมพ์จะจิ้มให้ดู นี่ค่ะ ผักก็นิ่มแล้วนะจ๊ะ เห็นไหม ถ้าเราเอาส้อมจิ้มแล้วทะลุก็คือนิ่มแล้วนะคะ เรียบร้อยกำลังกิน เดี๋ยวพี่พิมพ์จะรอข้าวนิดนึงนะคะ น้องข้าว <laughs> ข้าวยังไม่สุกนะคะ มาค่ะ Welcome to eat together นะจ๊ะ Thank you so much thank you around the world นะคะ Welcome to eat fish นะคะปลานึ่งนะคะปลานึ่ง fish in microwave นะคะ meat and Gemüse vegetable นะคะเออ <laughs> Thank you so much thank you around the world นะจ๊ะอ่ะพี่พิมพ์เขียนชื่อน้องกับทอมพินแคนก่อนนะจ๊ะ น้องเอมมีแล้ว เดี๋ยววันนี้พี่พิมพ์จะไปส่งขนมสองห่อเลยนะ น้องกระท่อมพินแคนวันนั้นพี่พิมพ์ก็พี่พิมพ์ติดไว้หนึ่งใช่ไหมเดี๋ยววันนี้บ้านใหญ่จะไปแล้วก็บ้านเล็กด้วยนะจ๊ะ วันนี้พี่พิมพ์อยู่ค่ะ อยู่ดึกได้ เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ทำงานนะคะพรุ่งนี้วันหยุดค่ะวันอาทิตย์นะคะ ก็แล้วก็วันจันทร์ไปทำงาน ก็จะมีเวลาได้เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็วันอังคารก็ว่างอีกครึ่งวันนะคะ แล้วก็วันพุธวันหยุดนะจ๊ะก็ช่วงนี้พี่พิมพ์อายุเยอะแล้วสวเนาะก็จำเป็นที่จะต้องทำงานให้น้อยลงนะคะ เพราะว่าเราร่างกายต้องการ relax ค่ะ relax แบบไปเดินป่านะจ๊ะ ไปหาเก็บเห็ดนะคะ วันนี้ก็ใส่เห็ดฟางนะคะ I have and mushroom and carrot and กระหล่ำนะคะ เป็นดอกกระหล่ำนะคะ vegetable นะคะ what you have vegetable you can inside อะไรนะคะ ก็จะมีตั้งโอ and onion นะคะ and onion little bit นะจ๊ะ very very good and fish sauce when you have and with fish sauce when you no have fish sauce you can out salt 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 นะคะ salt little bit salt and white sauce and mushroom sauce little bit นะคะ one spoon one spoon นะคะ and sugar one half spoon นะคะ half spoon นะคะ แล้วก็ together หรือ mix water little bit and put out them fish นะคะ ก็คือเอาดูเชนอาบน้ำให้ปลาไปเลยนะคะ แล้วนาง แต่ว่าปลาเราก็ต้องแบ่งบ้างบ้างก่อนนะคะ แบ่งบ้างก่อนนะหมาม่ารอข้าว วาเถอะข้าว กินไหมอันเนี้ย กินไหมเออ
Von Fisch, ja.
อย่าเนี่ยรอข้าวก่อน มีน้ำจิ้ม คุณลูกก็จะทานด้วยนะคะ Thank you so much thank you around the world นะคะ เฮ้ย ลูกแฮนริก
And
เดี๋ยวมาม่าก็อัดให้เลย
เอ้ย
นางชอบมากอดอยู่นี่แหละค่ะรำคาญ มากอดแม่ อ้าวมาม่าลืมโยเกิร์ตอ๋อ forget said วันนี้ไปซื้อของลืมโยเกิร์ตจ้า แล้วก็เดี๋ยวนี้ติดโยเกิร์ตนะคะ เพราะว่าพี่พิมพ์จะเอาใส่ ผลไม้ปั่นค่ะ เพราะว่าไปเอาลูกเบียเนอร์มานะจ๊ะ Welcome to eat together today ก็เมนู easy easy นะคะ Today fish ค่ะ ก็ fish in microwave นะคะ Bisschen and little bit very very good นะคะ When you no eat for chili ก็ no here นะคะ but when little bit chili ก็ so feel delicious นะคะ Or you can here to eat with rice นะจ๊ะ I wait for rice นะจ๊ะ rice not not finish ก็พี่พิมพ์ก็จะกินกับข้าวค่ะ ขอบคุณมากจ้า น้องผัดไทยนะคะ อ๋อวันนี้เมนู easy easy นะคะ วันนี้ก็พี่สายดันชอบอาหารที่ อร่อยอร่อยอีกแล้วนะจ๊ะ Welcome to eat together นะจ๊ะ ช่วงเย็นพี่สายดันถ้ามีอาหารนางมานะคะ ถ้าไม่มีอาหารนางไม่มาเด้อ <laughs> มาน้อยนะคะ แต่วันนี้มาเยอะหน่อย Thank you around the world. Thank you so much.